เสียงวิ่งวิ่งมันมาแล้ว มันมาแล้ว
นายอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอ้าวใครเปิดวะ
หนูหนู
แหม
อยู่ข้างล่าง
พี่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 อย่าล็อกหนูดิ อย่าล็อก
ยิงมันยิงมันยิงมันก่อจะแตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อจะแตกแล้ว
อุ้ยไม่หัว
อ้าวเหี้ยแม่งหนี มันหนีมันหนีมีมีแค่ตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวมีแค่ตัวเดียว
หนีก็ตามสิคะ ไหนแวะไปไหนแล้วอะ
มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่ตัวเดียวแล้วมันไม่ใช่ตัวเดียวแล้ว
เอาไหนบอก
มันมาเสริมแล้ว อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่อยู่นี่
อยู่ข้างบน ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมัน
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
อันนี้คือเจ็บมากเจ็บมากอีกทีเดียว เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มองไม่เห็นนะ
เข้ามาเลยอีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ฟิวอะ ฟิวไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เอาฟิวเลยฟิวเจ็บมาก
ปล่อย โอ้โหข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ฟิวตายแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
อ้าว
มันพี่ตี้ใหม่
ตีใหม่แล้วพี่เมย์
มาอีกแล้วไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ตี้ใหม่พี่ตี้ใหม่
ไม่เอาไม่อยู่แล้ว
พี่เมย์เดี๋ยวอยู่นี่
ไม่เอา
โอ้ยมาแล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยมาแล้วอ้าว
โอ้ยเวน ดูเลือดดิดูเลือด